สังเกตไหมเช้ามาเนี่ยมีความคิดแบบไหน ธรรมชาติของมนุษย์ตื่นเช้ามาเนี่ยนะตอนที่สติสัมปชัญญะมันยังไม่ไม่มั่นคงเนี่ยนะ เขาเรียกว่า automatic negative thought ไม่ได้คิดลบเป็นอัตโนมัติทุกคนนะบางคนก็คิดบวกเป็นอัตโนมัติแต่คนที่คิดบวกเป็นอัตโนมัติคือเขาถูกการฝึกฝน เขาฝึกฝืนเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณคิดนี่ครับ สิ่งที่คุณคิด สิ่งนั้นมันจะ ขยาย ถ้าใครมีปัญหาการเงินใช่ไหมปัญหาการเงินจะขยายใหญ่โตเต็มความคิดอยากนอนต่อพออยากนอนต่อความคิดอยากนอนต่อมันจะขยายตัว มันก็จะเออกูขี้เกียจกูไม่อยากตื่นเห็นไหม บางคนมีปัญหาหนี้สินยังแก้ไขไม่ได้ตื่นมาปุ๊บแวบแรกปิ๊งขึ้นมาคืออะไร กูจะไปหาเงินจากไหนว่าวันนี้แม่งใกล้จะวันต้องจ่ายหนี้เห็นไหม ปัญหามันจะขยายนี่ครับเพราะฉะนั้น การที่เราตื่นเช้าขึ้นมาใหม่เนี่ยนะ เนี่ยอันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะ ถ้าคุณคิดแต่เรื่องลบๆเรื่องลบๆมันจะขยายใหญ่โต แล้วคุณจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเฮงซวยนั้นทั้งวัน แล้วไอ้วันนั้นทั้งวันของคุณจะส่งต่อไปในวันต่อไปนะครับแล้วก็จะเป็นลูปเป็นวงจร นะครับเพราะฉะนั้น พลังนะในการตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของคุณเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะ ถ้านึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเปิดม่านก่อนเลยฟ้าบ ดูพระอาทิตย์ดูนกดูอะไรเงี้ยแล้วก็พยายาม grateful thankful ขอบคุณ ขอบคุณนะที่เช้านี้เรายังได้ตื่นขึ้นมานะเรายังไม่ได้นอนแล้วก็ไหลตายไปหลายคนนอนแล้วก็ไม่ได้ตื่นนะ ผมเชื่อว่าคุณทุกคนเนี่ยรู้จักคนหนึ่งคนที่นอนหลับแล้วไม่ได้ตื่น ถามว่าทำไมมันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ ขอสักหนึ่งเหตุผลนี่ว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับฉัน ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณในทุกๆวันนะครับที่เราได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ตื่นเช้ามาไม่มีไฟในการทำงานทั้งที่ผมรักในงานนี้มากทำยังไงดีครับเนี่ยเห็นไหม พอคุณคิดแบบนี้ทุกเช้าที่คุณตื่นมาสิ่งที่คุณคิดมันจะขยายมันจะท่วมท้นไปหมด